INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมกับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราจะทำการแกะงานแงะออกมาให้ดูกันจะจับไปเลยว่า ข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม และสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการรีวิวการ์ดไฟแวนการ์ดภาษาไทยนั่นเองนะครับผมหรือก็คือไทย Edition นั่นเอง ในชุด VGT นี่เลยครับผม TD05-1 กล่องนี้นี่เองนะครับผมก็จะเป็นกล่องที่เรียกได้ว่าเป็นกล่องแรก หรือว่าเป็นชุดแรกนะครับผมของซีซั่น2หรือก็คือภาคที่ 2 ของการ์ดไฟแวนการ์ดนั่นเองนะครับผมตอนนี้เนี่ยในญี่ปุ่นนี้ก็คือจะขึ้นถึงประมาณภาค 4 แล้ว แล้วก็ใกล้จะมี The Movie ให้ดูกันแล้วด้วยนะครับผมเพียงแต่ว่าของไทยเรานั้นเนี่ยกำลังเพิ่งจะขึ้นภาค 2 เท่านั้นเอง แต่บางคนอาจจะโอ๊ยทำยังไงดี ญี่ปุ่นเป็นทั้งภาค 4 แล้วเราเพิ่งจะมาภาค 2 เราช้ากว่าเขาหรือเปล่า อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมเพราะว่าของไทยเราเนี่ยเพียงแค่เราเริ่มช้ากว่าแค่นั้นเอง แต่ว่าความถี่ในการออกเรียกได้ว่าเดือนชนเดือนเลยทีเดียวนะครับผมออกแบบเก็บกันเกือบจะไม่ทันเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าถึงจะมาทีหลัง แต่รับรองครับผมว่าตามเขาทันอีกไม่นานแน่นอนนะครับผมไม่เกิน 10 ปีตามทันนั้นเอ๊ะมันก็แน่นอนอยู่แล้ว ไม่นานครับผมไม่นานแน่นอน และสำหรับวันนี้ครับผมก็พี่ชินก็คงจะต้องขออธิบายนิดนึงก่อนนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของโกพาลาดินนั่นเองโกพาลาดินนะครับผมหรือก็คือ clan อัศวินสีทองนะครับผมซึ่งเป็น clan ที่พระเอกของเราไอจิเซนโดนั้นได้มีการใช้ในภาค 2 นั่นเองนะครับผมภาค 1 เขาจะใช้ clan รอยัลพาลาดินพอขึ้นภาค 2 ปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นโกลพาลาดินแทนนะครับผมทำไมถึงเปลี่ยนเป็นโกพาลาดินนั้นก็น่าจะทราบกันจากการดูการ์ตูนทีวีอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครไม่ทราบก็ไม่เป็นไรพี่เชนอธิบายสั้นๆแล้วกัน เนื่องจากที่ว่ารอยัลพาลาดินนั้นเนี่ยถูกปิดผนึกนะครับผมด้วยพลังจากความมืดประมาณนี้แล้วกันไม่อยากจะ spoil มากนะครับผมถูกปิดผนึกแล้วกันไม่จะเป็นรอยัลคาเงโร่แล้วก็ชาโดว์พาลาดินถูกปิดผนึกไปทำให้ไม่มีใครจำ3 clan นี้ได้เลยนะครับผมพอมาขึ้นภาค 2 พระเอกก็เลยต้องกลายมาใช้โกพาลาดินโดยตอนแรกไม่ชอบนะแต่พักหนึ่งก็โอเค รับได้แล้วก็สู้ด้วยกันนั่นเองครับผมส่วนเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงก็คงจะต้องขอให้ติดตามกันเองนะครับผมพี่ชินจะไม่ spoil หรือจะไม่เล่าไปมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะหมดอรรถรสในการดูนั่นเองนะครับผม สำหรับ clan โกพาลาดินเนี่ยก็จะปรากฏครั้งแรกในชุดนี้เลย TD05 นะครับผมแล้วก็จะมี TD06 ออกมาพร้อมๆกันก็คือ clan นารุคามินั่นเองนะครับผมแต่คงต้องขอเน้นย้ำกันอีกนิดนึงว่าสำหรับใครที่ตั้งเป้าหมายจะเล่น clan โกพาลาดิน TD05 นั้นเป็น1กล่องที่บังคับซื้อครับ เอ๊ะทำไมต้องบังคับซื้อล่ะ เดี๋ยวพี่เชนอธิบายนิดนึงละกัน มันจะไม่เหมือนกับ TD 4 กล่องแรก TD 01 02 03 04 ที่เป็น clan รอยัลคาเงโร่โนวาแล้วก็โอราเคิลTD 4 กล่องหน้าเนี่ยไม่ซื้อก็เล่น clan นี้ได้ก็คือไปซื้อจากใน BT แทนจริงไหมครับผม เพราะว่าอย่างเช่นสมมติอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆละกัน Royal Paladin TD 01ถ้าเกิดถามว่าไม่ซื้อ TD 01เล่น Royal ได้ไหมเล่นได้ก็ไปเปิด BT 01 4 กล่องแทนจริงไหมครับผมมันก็จะมี trigger มาให้ครบเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นซีซั่น2ต่อไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปละมันจะอาจจะเป็นเพราะการตลาดของบุชิโร่หรือว่าความตั้งใจอะไรของเขาก็ไม่รู้หรืออาจจะใส่การไม่พอยังไงก็ไม่ทราบนะครับผมเป็นเพียงแค่การคาดเดาของพี่ชินเท่านั้น แต่ว่าแจ้งไว้เลยว่าจากข้อมูลในวิกิพีเดียของการ์ดไฟแวนการ์ดนะครับผมระบุไว้ชัดเจนว่าใน BT 06นะครับผมจะไม่มี trigger ของโกพาลาดินให้ครบ 4 ชนิดนั่นเอง คือง่ายๆครับผมกล่องเนี้ยมี trigger ครบ 4 แต่ถ้าเกิดเป็น TDR ถ้าเกิดเป็น BT ขออภัยครับผมขอเป็น BT 06ชุดใหม่เนี่ยที่จะมีพวกบลอนเอเซลออกมานะครับมี Perfect Guard ของโกพาลาดินออกมา ในนั้นมันจะไม่มี trigger ให้ครบ 4 จะมี trigger เพิ่มมาเป็นแค่เพิ่มมา 2 ชนิดเท่านั้นเอง ดังนั้นหมายความว่าต่อให้น้องๆเนี่ย แกะ BT 06 4 กล่อง โดยไม่ซื้อกล่องนี้นะ คือกล่องนี้ไม่ซื้อ เราไปแกะ BT 06 4 กล่องแทน ถามว่าเล่นโกพาลาดินได้ไหม เล่นไม่ได้นะครับผม เพราะ trigger ไม่ครบนั่นเอง ดังนั้นใครตั้งเป้าจะเล่นโกพาลาดิน แล้วก็กล่องนี้เหมือนกับว่าต้องบังคับซื้อ 1 กล่องก่อนนั่นเองครับผม เพื่อจะได้มี trigger ครบเอาไปจัดเล่นเพิ่มนั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครไม่ซื้อแต่มีช่องทางในการหา trigger อาจจะมีเพื่อนให้บ้างหรือยังไงบ้าง อันนี้เนี่ยก็ไม่ว่ากันนะครับผม อันนี้คือแล้วแต่ เพียงแต่ว่าพี่ชินแนะนำไว้สำหรับคนที่ว่าโอเคไม่มีโอกาสหามาด้วยวิธีอื่น แบบว่าอยากจะเก็บด้วยตัวเองอย่างเดียว ก็แนะนำว่าจะต้องเปิดชุดนี้อย่างน้อย 1 กล่องแน่นอนนะครับผม และแนะนำนิดนึงแล้วกันว่ากล่องนี้เนี่ย ตัวหน้ากล่องค่อนข้างเก่งนะครับผม ตัวหน้ากล่องนี้จะมีแค่เพียงแค่1ใบเท่านั้นเอง ปกติของ TD อยู่แล้วตัวหน้ากล่องจะมีเพียงแค่1ใบนะครับผม แต่ว่าตัวเนี้ยกันโมตัวเนี้ยกันโมของโกพาลาดินเนี่ยค่อนข้างจะเก่งมากเลยทีเดียว แนะนำว่าเก็บประมาณสัก2ถึง4กล่องเลยจะดีมาก เพราะว่ามีความสามารถในการต่อเกมค่อนข้างสูงนะครับผม ส่วนความสามารถจะดีเด่นยังไงนั้นเนี่ย เดี๋ยวไว้ว่ากันคลิปเรื่องของ skill และความสามารถละกัน แต่ถ้าเกิดไม่มีงบไม่เป็นไรก็อย่างต่ำ1กล่องไว้ก่อนนะครับผมสำหรับเอาไว้เตรียมพร้อมจัดเป็นโกพาลาดินของเสริมจาก BT06 นั่นเองนะครับผม และไม่ใช่แค่นั้นโกพาลาดินเนี่ยจะมีออกอีกเรื่อยๆนะครับผมออกอีกยาวเลย BT06 ก็มี 07 มีเรียกว่าแทบจะหลายชุดเลยทีเดียวนะครับผมต่อจากเนี่ยจะเจอโกแทบทุกชุดเลย ขนาด EB03 ยังมีเลยคิดดูแล้วกัน ดังนั้นโกพาลาดินเนี่ยรับรองว่าเปิดชุดไหนก็ได้เล่นแน่นอนนะครับผม ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าเก็บไว้สัก1กล่องดีกว่า จะได้ไม่เสียประโยชน์นั่นเองนะครับผม เอาละพี่ชินก็เกริ่นมาตั้งนานแล้วนะครับผมประมาณ 5 นาทีแล้วพี่ชินเหนื่อยแล้วงั้นพี่ชินไปแล้วละกันคลิปนี้จบแค่นี้ละกันสวัสดีครับบ๊ายบายไม่ได้นะครับผมจะรีบไปไหนนั่นเองอยู่กันอีกหน่อยนะจ๊ะก่อนอื่นนะครับผมเราจะมาดูลักษณะของกล่องมาดีกว่าว่ากล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยเป็น Trial Deck แน่นอน Cardfight Vanguard ชุดนี้รหัส VGT TD05 นะครับผมภาค 2 แล้วนั่นเองชุดที่ 1 นะครับผม เป็น Trial Deck แน่นอนว่า Trial Deck ก็คืออะไรคือซื้อมา 1 กล่องเล่นได้เลยเพราะว่าบรรจุครบ 50 ใบนะครับผมก็มีทิกเกอร์จัดมาให้เรียบร้อยซื้อมา 1 กล่องแกะเล่นได้ทันทีนะครับผม ชื่อชุดนี้ก็จะเป็น Slash of Silver Wolf นั่นเองนะครับผมเพราะว่าในโกพาลาดินเนี่ยจะไม่เหมือนรอยัลแล้วรอยัลจะเป็นประมาณลูกหมาน่ารักน่ารักนะครับผมแต่ทีเนี้ยโกพาลาดินเนี่ยจะเป็นแนวออกมาเป็นหมาป่าและตัวใหญ่ๆเป็นสิงโตก็มีนะครับผมก็เรียกได้ว่า แข็งแกร่งขึ้นดูยิ่งใหญ่ขึ้นนั่นเองครับผมพร้อมเรียวเข้ากับสีทองนั่นเองแล้วก็พวกนักรบเนี่ยก็จะมีเสียงทองสีทองหรืออลามประดับตามตัวซะส่วนใหญ่นะครับผมโอเคไหนดูซิมีด้านข้างมีพรีเซนเตอร์กล่องเป็นแอนจิเซนโดแน่นอนครับผมเป็นพระเอกของเรานั่นเองด้านข้างนะผมก็จะเป็น unit ในกล่องนี้นั่นเองนะครับผมมีทั้งสองข้างเลยเดี๋ยวชื่ออะไรนะเดี๋ยวไว้ว่ากันดูการ์ดข้างในนะจ๊ะ ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะครับผม Cardfight Vanguard คืออะไรมีบาร์โค้ดมีมอกเรียบร้อยมี Facebook และที่สำคัญที่สุดก็คือ Made in Thailand นั่นเองนะครับผมสำคัญมาก Made in Thailand ของไทยแน่นอนครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดีกว่าว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมพอดีพี่ชินแกะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วงั้นเดี๋ยวพี่ชินอันนี้เก็บเลยละกันเดี๋ยวให้ดูการ์ดข้างในเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างข้างในนี้เนี่ยก็จะมีการ์ดนะครับผมมีคูปองไว้แลก promo แล้วก็มีสนามกับคู่มือการเล่นนั่นเองนะครับผม โอเคงั้นเก็บกล่องไปก่อนนะจ๊ะข้างในนั้นก็จะมีการ์ดทั้งหมด50ใบนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวขอเริ่มที่เกรด0เช่นเคยนะครับผมก็ต้องมีตัวเริ่มกับ trigger ให้แน่นอนนะครับผมเพียงแต่ว่าส่วนมากใน TD นะครับผมจะตัวเริ่มนี้จะไม่ใช่ตัวเริ่ม Forerunner จะเป็นตัวเริ่มแบบธรรมดาเลยคือไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนั่นเองนะครับผมมาดูกันดีกว่ากับนี่เลยครับผมสายลมแห่งทุ่งหญ้าซักกราโมนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็น unit ที่เรียกได้ว่าต้องมาวางเป็นตัวเริ่มแหละเพราะว่าไม่มีตัวเริ่มตัวอื่นแล้วนะครับที่เหลือเป็นอีก16ใบที่เหลือเป็น trigger หมดเลยนะครับผมดังนั้นน่าจะบังคับตัวนี้เป็นตัวเริ่มนั่นเองเดี๋ยวพอมี BT06 เนี่ยเราก็จะได้ตัวเริ่มตัวใหม่ออกมาเล่นนั่นเองนะครับผมโอเคพลังโจมตี 6,000 พลังป้องกัน 10,000 ตามมาตรฐานนะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์ดังนั้นเนี่ยถ้าถูกไล่ทับแล้วไม่ถอยนะจ๊ะบอกไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเข้าใจผิดกันดังนั้นนี่ก็จะเป็นตัวเริ่มตัวแรกนั่นเองส่วนมาก TD จะตัวเริ่มเป็นแบบไม่มีเอฟเฟกต์อยู่แล้วนะครับผมอยากได้ตัวเริ่มแบบ Forerunner แบบว่าไล่ทับแล้วถอยออกมาเนี่ยก็จะเป็นจะต้องไปเก็บจากชุด BT เอาเองนะจ๊ะโอเคตัวแรกเรียบร้อยนะครับผมมาดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่าก็จะมี trigger ให้นะครับผมมี Critical Trigger ให้ถึง 4 ใบเลยทีเดียวแน่นอนว่าต้องให้อย่างละ4เนาะไม่งั้นจัดเป็นเล็ก deck เล่นไม่ได้นะครับผมกับ Silent Punisher นั่นเองนะครับผมเป็น Critical Trigger พลังโจมตี 5,000 พลังป้องกัน 10,000 ตามมาตรฐาน trigger ทั่วไปแบบไม่มีเอฟเฟกต์นั่นเองครับผม 4 ใบ ใบถัดมาครับผมกับนี่เลย Stand Trigger Fortune Bell นั่นเองนะครับผมก็จะเป็น Stand Trigger เหมือนเดิมพลังโจมตี 5,000 พลังป้องกัน 10,000 ตามมาตรฐานไม่มีเอฟเฟกต์ให้มา 4 ใบนั่นเองนะครับผม ใบถัดมาก็จะเป็น Draw Trigger ครับผมกับนักค้าอาวุธแกดิออนนั่นเองนะครับผมก็จะเป็น Draw Trigger อีกแล้วนะครับผมมีให้ทั้งหมด 4 ใบโอเค สุดท้ายก็จะเป็น Heal Trigger ที่ขาดไม่ได้เลยครับผมกับนี่เลย Elixir Sommelier นั่นเองนะครับผม ก็ Elixir นั้นถ้าเกิดใครเล่นพวกเกมภาษาบ่อยเกม RPG บ่อยก็จะน่าจะเข้าใจว่ามันก็คือพวกยานั่นเองนะครับผมยาพวกใช้เติมเลือดหรือว่าใช้ที่มีคุณภาพสูงมาก ก็เหมาะกับที่เขาจะเป็น Heal Trigger นั่นเองนะครับผมคราวนี้ก็จะมีทั้งหมด 17 ใบนั่นเองนะครับผมก็จะมี trigger ให้อย่างละ 4 4 4 16 นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีเกรด0ตัวแรกอีก1ใบเป็นเกรด0ทั้งหมด 17 ใบนั่นเองนะครับผมส่วน trigger ก็จะเป็น trigger แบบสมดุลมาให้ก่อนมีให้ทุกแบบแบบละ4เลยแต่ถ้าเกิดใครอยากจะปรับ trigger เพิ่มเติมยังไงก็จำเป็นจะต้องไปเปิด BT06 เพิ่มเอาเองนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นเกรด0ทั้งหมดนั่นเองครับผมมีทั้งหมด 17 ใบนั่นเอง มาดูเกรด1กันบ้างดีกว่าครับผมว่ามีตัวอะไรบ้างค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมมีประมาณ10กว่าใบเลยเกรด1นะครับผมตัวแรกกับนี่เลยครับผมให้มา4ใบนักดาบพิฆาตปีศาจฮาวกันนั่นเองครับผมพลังโจมตี 7,000 พลังป้องกัน 5,000 ตามมาตรฐานนะครับผมเอฟเฟกต์มีด้วยแต่ว่าเรื่องเอฟเฟกต์ไว้ว่ากันในคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ เกรด1ตัวถัดมาครับผมก็ต้องให้มา4ตัวเหมือนกันเพราะมันจะเป็นตัวพลังโจมตี 8,000 มาตรฐานกับนี่เลยครับผมอัศวินผู้เพรียบพร้อมนะครับผมกาเลตนั่นเองตัวนี้ค่อนข้างจะสำคัญมากเลยทีเดียวเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเอาไปใช้เป็นวัตถุดิบในการ Superior Light บลอนเอเซลด้วยนะครับผมดังนั้นตัวนี้ค่อนข้างจะต้องสำคัญเก็บไว้นิดนึงสำคัญมากนะครับผมโอเค เกรด1ไปถัดมาครับผมกับนี่เลย ลมหมุนแห่งภูผาซักกราโมนั่นเองครับผมจริงๆแล้วเนี่ยคือใน TD ชุดเนี่ยมันจะมีในเรื่องของซักกราโมอยู่นะครับผมก็จะเป็นซักกราโมร่างแรกแล้วก็จะมีร่างเกรด1นั่นเองมีร่างเกรด0ร่างเกรด1นะครับผมก็จะมีค่อยไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมก็เป็นในเรื่องของเขานั่นเองนะครับพลังโจมตี 6,000 พลังป้องกัน 5,000 นั่นเองครับผมก็มีความสามารถในการสับเปลี่ยนการ์ดบนมือนั่นเองก็คือทิ้ง 1.1 นั่นเองครับผมก็ค่อนข้างจะสำคัญเช่นเดียวกันเลย unit ตัวถัดมาครับผมกับนี่เลย ชาร์จเกานั่นเองครับผมซึ่งเป็น unit ที่มีความสัมพันธ์กับ unit ตัวหน้ากล่องมากครับผมกับกันโมตัวหน้ากล่องเลยเพราะว่าเป็นตัว boost เฉพาะตัวของกาโมนั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าเก็บไว้ให้ดีนะครับผมสำคัญอีกตัวหนึ่งให้มา2ใบจ้า เกรด1ใบถัดมาครับผมกับนี่เลย Blessing O นะครับผมเป็น unit พลังโจมตี 6,000 อีกแล้วพลังป้องกัน 5,000 แต่แนะนำครับผมว่า unit ตัวนี้เนี่ยเอามาช่วยเร่งพลังให้โกพาลาดินเราได้เจ๋งมากๆเลยทีเดียวนะครับผม และเกรด1ใบสุดท้ายกับนี่เลย Silver Fang Witch นะครับผมก็จะมีความสามารถในการช่วยจั่วนั่นเองพลังโจมตีแค่ 5,000 เท่านั้นเองอาจจะน้อยไปนิดนึงแต่ว่าเพราะความสามารถของเขาคือช่วยในการจั่วนั่นเองดังนั้นเนี่ยก็คือพลังโจมตีเขาจะถูกลดลงมานั่นเองครับผมพลังป้องกัน 5,000 ตามมาตรฐาน เกรด 1 ก็จะมีให้ทั้งหมดเท่านี้ครับผมมีทั้งหมด 6 ชนิดนั่นเองมี 4 4 8 10 11 12 14 15 ใบนั่นเองครับผมเกรด 1 มีให้ทั้งหมด 15 ใบนั่นเองก็จะมีตัว boost 8,000 มาตรฐานนะมีตัวช่วย boost เหมือนกันก็ 7,000 ตัวนี้เร่งพลังตัวเองได้มีตัว boost มีตัวเร่งพลังมีตัวช่วยจั่วมีตัวก็เรียกได้ว่าเอามาให้ครบทุกแบบนั่นเองเพียงแต่ว่าแน่นอนครับผมว่าในชุด TD นั้นจะไม่มี PG ให้แน่นอนนะครับผมเน้นย้ำไว้นิดนึงแล้วกันว่าชุด TD ทุกชุดของการ์ดไฟแวนการ์ดไม่มี Perfect Guard ให้นะครับผมอยากได้จะต้องเก็บจาก BT 06 เอาเองนะครับผมสำหรับPerfect Guard ของ clan นี้แต่ถ้าเกิดใครสามารถหาจากช่องทางอื่นได้อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นแบบหาจาก Perfect Guard แบบเวอร์ชัน promo ที่เป็นฟลอยอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือไม่ว่ากันนะครับผมก็สามารถหาได้หลากหลายวิธีตามความสามารถของตัวเองนั่นเองแต่ถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆแล้วก็เปิด BT เอาก็น่าจะชัวร์ที่สุดนะครับผมก็คือจะได้แน่นอน นี่คือเกรด1ทั้งหมดนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วมาดูเกรด2กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีลดน้อยลงแล้วเพราะว่าเกรด2ก็จะให้มาไม่เยอะนะครับผมมาดูกันดีกว่า เกรด2นะครับผม4ใบแรกเลยครับผมกับนี่เลย สุดยอดอัศวินเบอร์แมนนะครับผมก็จะเป็นพลังโจมตี 10,000 มาตรฐานนะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์แต่อย่างใดซึ่งทุก clan นั้นก็มักจะมีกันอยู่แล้วนะครับผมซึ่งเบอร์แมนตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีก unit หนึ่งที่สำคัญมากเพราะว่าเอามาช่วย Superior Ride เป็นบลอนเอเซลได้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเก็บไว้ให้ดีนะจ๊ะโอ้โหเก่งครับเก่งมากๆเลยแถมกล้ามเป็นมัดๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่าพี่เป็นปูก็ได้นะครับผมว่าพี่มีกล้ามเยอะเอ้ยไม่ใช่เกรด2ตัวถัดมากับนี่เลยครับผมสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ผู้พิทักษ์ เนมีอาไลออนนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น unit ที่เรียกได้ว่าเป็น Special Intercept นั่นเองก็คือมาช่วยป้องกันแล้วก็มาช่วย Intercept พลังป้องกันจะเพิ่มอีก 5,000 นั่นเองครับผมก็ Intercept ก็คือการอยู่ rear guard ด้านข้างซ้ายขวาแถวหน้าก็เข้ามาช่วย Intercept มาช่วยป้องกันนั่นเองเดี๋ยวไว้ความสามารถไว้ว่ากันคลิปต่อไปนะจ๊ะพลังโจมตี 8,000 ตามมาตรฐาน Special Intercept ทั่วไปนะครับผมพลังป้องกันก็ 5,000 ตามมาตรฐานนั่นเอง มาดูเกรด2ใบถัดมากันดีกว่าครับนี่เลยครับผม Charging Chariot 9 นั่นเองครับผมซึ่งไอ้ Chariot เนี่ยมันจะหมายถึงว่ารถศึกนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น unit ที่มาพร้อมกับรถศึกนั่นเองพลังโจมตี 8,000 พลังป้องกัน 5,000 ตามมาตรฐานเกรด2นะครับผมแต่มีความสามารถในการเร่งพลังตัวเองอีก 3,000 ด้วยเดี๋ยวความสามารถเป็นยังไงไว้ว่ากันคลิปต่อไปนะจ๊ะแล้วก็เกรด1ใบสุดท้ายครับผมกับนี่เลย สเลเกลซอสนั่นเองครับผมก็เป็นเกรด2ให้มาตัวเดียวนั่นเองครับผมพลังโจมตี 9,000 แต่ก็สามารถเร่งพลังตัวเองได้เช่นกันนะครับผมก็เป็นอีก unit ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยทีเดียวเกรด2ก็ให้มาทั้งหมดเท่านี้นะครับผมให้มา11ใบนั่นเองนะจ๊ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูเกรด3กันต่อเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าเกรด3เนี่ยค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเป็นตัวหลักของ clan โกพาลาดินเลยก็ว่าได้นะครับผมว่าโกพาลาดินเนี่ยจะเน้นบุกด้วยช่วงเกรด3เป็นหลักนั่นเองครับผมซึ่งน่ากลัวมากๆเลยทีเดียว เกรด3เจอแล้วนี่ครับผม ก็จะมี4ใบแรกเลยครับผมตัวแรกมีให้มา4ใบกับนี่เลยพายุแห่งสนามรบซักกราโมนั่นเองนะครับผม ซึ่งนี่ก็คือซักกราโมร่างสุดท้ายนั่นเองนะครับผมของกล่องนี้นั่นเองก็เรียกได้ว่าไม่ใช้ธนูละเอามาใช้ดาบนะครับผมไล่ ต่อสู้ในสนามรบนั่นเองซึ่งเป็น unit พลังโจมตี 10,000 มาตรฐานเกรด3ของผมแต่สามารถเร่งพลังตัวเองถึง 13,000 ได้นะครับผมเรียกได้ว่าเก่งมากๆเลยทีเดียวก็ให้มา4ใบนั่นเองนะครับผมแยกไว้ก่อน เกรด3ไปถัดมาครับผมกับนี่เลยสเลเกล Double H นะครับผมให้มา2ใบนะครับผมก็จะเป็นคุณหมาป่าเท่ๆนะครับผมคาบดาบอันเบลเลอร์เลยนะครับผมเรียกได้ว่าเท่มากๆเลยนะครับผมก็พลังโจมตี 10,000 นะครับผมตามมาตรฐานเกรด3นะครับผมเกรด3ไม่มีพลังป้องกันอยู่แล้วนะจ๊ะก็มีความสามารถในการเร่งพลังตัวเองอีกแล้วนะครับผมต้องขอบอกว่าโกพาลาดินชุดเนี่ยถ้าเกิดวางแนวการบุกดีๆแล้วก็สามารถจัดแนวการบุกได้ถึง 20,000 ทุกตัวเลยนะครับผมแถมแวนการ์ดนี้สามารถเร่งพลังถึง 25,000 26,000 ได้เลยทีเดียวเรียกได้ว่าน่ากลัวมากๆครับผม มาดูกับเกรด3ไปสุดท้ายของเรากับนี่เลยตัวหน้ากล่องนะครับผมกับอัศวินหมาป่าสีเงินเกาโมนั่นเองครับผมซึ่งเกาโมตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นเกาโมชื่อเดียวกันนะครับผมกับเกาโมของรอยัลพาลาดินที่เคยออกมาแล้วนั่นเองครับผมทำไมเขาถึงมาอยู่โกพาลาดินนั้นอันนี้คือพี่ชินก็ไม่ทราบเหมือนกันอาจจะเป็นในเรื่องที่ว่าพอผู้นำรอยัลพาลาดินหายไป ทหารบางส่วนอาจจะมาอยู่ฝั่งโกพาลาดินก็ได้นี่พี่ชินไม่รู้นะครับผมเพียงแค่เดาเท่านั้นเองนะครับผมเพราะพี่ชินเนี่ยก็ไม่ได้สันทัดเรื่องของเรื่องราวในโลกแวนการ์ดเท่าไหร่นะครับผมก็จะดูแต่เอฟเฟกต์ของการมากกว่านั่นเองนะครับผมก็เป็น unit ตัวหน้ากล่องแน่นอนว่าจะต้องฟลอยมาให้แน่นอนนะครับผมวิ่งวับวิ่งวับเลยทีเดียวจะเป็น วิ่งวับฟุ้งฟิงบุ้งวิ่งยังไงก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับผมพลังโจมตี 10,000 นั่นเองครับผมและมีความสามารถ Limit Break นั่นเองครับผมอธิบายก่อน Limit Break คืออะไรนะครับผม Limit Break นี่เป็น skill ที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับ unit ที่มีตั้งแต่ภาค 2 ขึ้นไปนะครับผมส่วนมากพบได้ใน unit เกรด 3 บางตัวผมบางตัวก็ไม่มีบางตัวก็มีนะครับผมแต่ Limit Break เนี่ยเป็นความสามารถที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนก็งง Limit Break คืออะไรพี่ชินงงมันคืออะไรไม่เข้าใจใช้ได้ทีเดียวหรือเปล่าเป็นท่าไม้ตายยังไงหรือเปล่าขออธิบายง่ายๆสั้นๆแล้วกันนะครับผม Limit Break มันก็คือ skill ธรรมดานั่นแหละจริงๆครับมันคือ skill ธรรมดาถ้าน้องมีค่า cost พอจ่ายก็ใช้นะครับผมมันใช้ได้กี่ครั้งก็ขึ้นอยู่กับ skill เป็น auto เป็น active ยังไงก็ได้นะครับผมแต่ว่าจะมีเงื่อนไขตรงที่ว่าถ้าเกิดเป็น Limit Break แล้วมีเลข 4 เขียนไว้นะครับผมถ้าเกิดใครมีอยู่กับตัวก็ดูได้เลยจะเป็น LB แล้วก็ 4 นะครับผมตรงเนี้ยมันจะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า LB 4 หรือก็คือ LB ย่อมาจาก Limit Break นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดมีเลข 4 ก็หมายความว่าน้องจะต้องมี4 damage พอดีหรือมากกว่าจะ4 damage 5 damage ก็ได้ถึงจะใช้ได้นั่นเองนะครับผมคือถ้าเกิดมีเพียงแค่3 damage ใช้ไม่ได้นะไม่ก็คือมันจะไม่เข้าเงื่อนไขนั่นเองครับผมแต่จริงๆแล้วมันก็คือ skill ธรรมดานั่นแหละที่มีเงื่อนไขในตอนใช้ว่าคุณต้องมี4 damage ก่อนถึงจะใช้ได้เหมือนกับเป็นพลังฮึดนะครับผมช่วงในท้ายเกมหรือว่าเป็นการเบ่งพลังไม้ตายอะไรก็ว่าไปเพียงแต่ว่ามันก็คือ skill ธรรมดาใช้เมื่อไหร่ยังไงก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของ skill เป็น auto ก็ใช้ตอนไหนก็แล้วแต่ skill จะระบุเป็น active มาก็ถ้าเกิดมีค่า cost พอจ่ายก็ใช้ได้เรื่อยๆจะคว่ำ2ยังไงก็แล้วแต่นั่นเองดังนั้นนี่ก็จะเป็นความสามารถ limit break ที่พี่เชียนอธิบายสั้นๆนั่นเองเดี๋ยวเอาไว้อธิบายเต็มๆในเรื่องของคลิป skill แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้กับการรีวิวแคลนโกพาลาดินในชุด VGT TD05 นะครับผมกล่องนี้ก็คงจะต้องขอจบมาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็จะมีทั้งหมดให้50ใบพอดีเป๊ะแน่นอน สำหรับคลิปหน้านั้นก็จะมาว่าเรื่องของ skill ของ unit แต่ละตัวนั่นเองสำหรับวันนี้พี่ชินกับแคลนโกพาลาดินนั้นคงต้องขอตัวนะครับผมไม่ใช่ขอตาขอตาหรือขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย